อ่าสวัสดีครับ วันนี้ มาที่ประโคนชัยครับอีกเช่นเคย ทีมงานก็วันนี้ก็สงบนิ่งครับ เห็นรถไถขยับอยู่คันหนึ่ง นี่ครับต้องสูบน้ำ สูบน้ำนี่น่าจะสูบไปใช้ ประปาหรือเปล่าไม่แน่ใจครับน่าจะส่งน้ำ ไปทำน้ำประปา อ๋อ ไกลหน่อยครับนะ ที่มาสิบล้อจอด ยกดำอยู่ เดี๋ยวจะขยับเรื่อยๆครับดูนะ มองจาก บนถนนดำนะครับทีมงาน โอ้นะคันนี้เอาบางอีก สองคันนี้หน่อยโกวิโก้ใหม่เอี่ยมเลย โอซันเนาะ